เช้าวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 ครับ พาพี่ดูหมอกยามเช้านะครับ ตอนนี้ เช้านี้ว่าจะปลูกข้าวโพดนะครับข้าวโพดข้าวเหนียว แต่ พาพี่เดินดู หมอกยามเช้าก่อนครับบรรยากาศ นี่ฟักทองก็ น่าจะไม่ให้กินนะใบโดนเพี้ยลงโอ้โห ทีนี้นี่แตงไทยนะครับ แตงไทย มีแตงไทยกับฟักทอง ลูกขาวๆนู่นแตงไทยนะครับ แหมหน่อไม้ ไผ่เลี้ยงนะครับ ไปขุด ไปขอพ่อมาจากข้างบ้านพ่อเอามาปลูก แล้วก็อันนี้เป็นไผ่ซื้อ จำชื่อไม่ได้แล้ว ตรงนี้ก็ปลูกผักกูดแล้วก็เผือก เผือกนี่ไป พาลุงเปียกไปหาหมอที่อนามัย แล้วเห็นคนแก่มานั่งขายเผือกหน้าอนามัยนะครับ ก็เลยขอซื้อกับยายแกมา แล้วก็กินเหลือก็เอามาปลูกไว้ นี่หัวพร้อมขุด มาเรียบร้อยปลูกกินได้ นี่ดาวเรืองพันธุ์บ้านๆนะครับ ดาวเรืองบ้านๆเพราะว่ารอบที่แล้วไปเอาดาวเรืองดอกใหญ่มาปลูกหนอนลงครับหนอนกิน หูดอกดาวเรืองดอกใหญ่น่าจะต้องใช้สารเคมีนะครับ นี่ไผ่นี่อีกสองกอคิดว่าไม่รอดเหมือนกันนะไผ่นี่ สองกอนี้นึกว่าไม่รอดนะ เพราะตอนนั้นปลูกหน้าแล้งเดือนเมษา ไม่มีน้ำรด คิดว่าเรียบร้อยไปแล้ว สุดท้ายรอดครับ พอได้ฝน ต้นสัก นี่ครับสัก ข้างทาง อายุปีกว่าแล้วครับ ต้นสักสูงมาก ได้มาจากศูนย์เพาะพันธุ์ กล้าไม้นะครับจังหวัดจันทบุรี ดอกไม้พร้อมจะเก็บดอกไปขยายพันธุ์ต่อได้แล้ว แก่แล้วนะครับ ดอกมัน เป็นดอกไม้พันธุ์โบราณนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ไปหาขอคนเฒ่าคนแก่แถวนี้มา พันธุ์ใหม่เอามาปลูกหนอนมันลง มีหลายสีนะครับ จริงๆตอนเอามา มีสีขาว สีชมพู สีส้ม ส้มเข้มๆ สีเหลืองอ่อน นี่หลายสีนะครับ นี่ครับ นี่สีอ่อนๆเนี่ยคนละสี แล้วก็จะมีเนี่ยสีเข้มๆแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศในสวนนะครับท่านนี้ก็แบ่งเป็นโซน มีมะเขือพวง มีแฟง มีพริกขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยง พริกชี้ฟ้า มี อ้อย สุพรรณบุรี 50 อ้อยหวาน กล้วยเล็บมือนาง มะลุม อะไรกันในเนี้ย ส่วนไม้ผลที่ลงไว้ก็จะมีลำไย มีเงาะโรงเรียน แล้วก็เงาะโรงเรียนนาสาร มีทุเรียน ทุเรียนนี่นานาพันธุ์เลยนะครับ มีตั้งแต่ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเบญจพรรณนะครับ เป็นกระดุม เป็น นกหยิบ หมอนมีบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่นอกนั้นเป็นเบญจพรรณเป็นชะนีอะไรอย่างเงี้ยครับจะเยอะครับ ทุเรียนนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะครับพี่ๆก็ประมาณนี้ โอ้มองไม่เห็นภูเขาเลยครับด้านหน้า ดูหมอกครับ หมอกลงเป็นเส้นเลยครับ ส่วนด้านท้ายนู้นนะครับ ด้านท้ายนู้นก็จะทำผักนะครับ ทำผักแบบปลอดสารเคมี เป็นพวก ผักใบนะครับ พวกคะน้ากวางตุ้ง อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมี ฟักทองมีแฝงบ้าง นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ด้านท้ายอีกฝั่งหนึ่งที่ผมปลูกต้นไม้ไว้นะครับ นี่ก็เป็นลำไยนะครับลำไยกำลังติดลูกเล็กๆ ราคาไม่ดีเลยนะครับ ปีนี้ลำไย มะละกอกระดกลูกใหญ่กินไม่ทันเลย เยอะมากครับ พี่ดูตรงนี้ นี่ครับ นี่ สุกทีเดียว7 ลูกเลยตรงนี้ครับ ปลูกแบบ ไร้เคมีนะครับ มันก็จะรกๆหน่อย ชะอมก็เนี่ยครับได้ตัด ไปกินกับไข่เจียว ไปลวกจิ้มน้ำพริกนี่ สุกเยอะมาก ส่วนต้นนู้นเป็นฮอลแลนด์นะครับ ต้นนู้นนะต้นกระดกครับต้นนู้นนู่นให้ดู มันก็หวานครับต้นนี้หวานมากครับ นี่ ต้นเนี้ยดกครับสุกแล้วด้วย นี่ถ้าต้นนี้นะ เยอะมากเลยครับมะละกอ นู่นมีแต่ดกๆ เดี๋ยวพาเดินดู โอ้นี่สุกเยอะสุกเหมือนกันครับใครชอบ มะละกอสุกแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ มาลุมเพียบเลย นี่เป็นน้อยหนานะครับ เดี๋ยวพาให้นี่พี่ดู ผักบุ้งครับผักบุ้งโอ้โหผักบุ้งนี่จริงๆเก็บทุกวันนะครับ เนี่ยร้อยตัดตลอดกินตลอดครับผักบุ้ง ผักบุ้ง เอามาปลูกจากไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเขาหั่นผักบุ้งครับ แล้วโคนผักบุ้งที่มันแก่ๆเขาทิ้งนะครับ ก็เลยขอโคนเข้ามา เอาโคนเขามาดำดำดำไว้พี่ดูครับนี่ครับ ก็ได้แกงส้ม ได้แกงส้มกินยอดทั้งนั้นเลยครับ ถ้าคนชอบเก็บนะ เพลินนี่ครับ เยอะมากครับ เพิ่งได้ฝนแล้วก็ตัดกินตลอดครับ ผักบุ้งไม่ได้หยุดเลยครับตะไคร้อย่างนี้ก็ นี่ตะไคร้ได้ขายไปบ้างแล้วนะครับตะไคร้กอใหญ่งามครับ ด้านนู้นก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้เยอะมากเป็นแถวเลยครับ เดี๋ยววันหน้าจะพาไปอัปเดตดูนะครับนี่ก็เป็นบ่อปลาเอาแมคโครเล็กมาขุดแล้วก็เอาปลามาปล่อยครับพี่ดูบรรยากาศนะหมอกลงครับ มีเสียงนกเขาคันด้วย เนี่ยนกเขานอนอยู่นี่แหละครับต้นนี้แหละ ทุกวันอะเช้าเย็นปลาแล้วก็ไปซื้อหอยมาปลูกมาปล่อยหอย เขาก็บอกเป็นหอยปังกับหอยขม พอเอามาปล่อยไข่มันสีชมพู มันน่าจะเป็นหอยเชอรี่แน่นอน ไม้ผลก็กำลังโตครับเนี่ยส่วนนู้นก็ไผ่ซื้อมาทั้งหมดหกต้นนะครับ ตรงนั้น แต่โตแล้วที่โตเราเห็นเนี่ยประมาณ3กอโตอีก3กอยังเล็กอยู่เลยครับทั้งที่ปลูกวันเดียวกันพร้อมกันนะพาชมบรรยากาศเท่านี้ครับ วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2568 ครับ ขอบคุณครับ